อ้าว เสร็จไปแล้วนะในการ unbox ของชิ้นแรกไปก็เป็น Gucci อ่า sneaker เนาะแล้วก็อันเนี้ยมารอดูอีกสองชิ้นที่เหลือ นี่ เป็นน้องฝาแฝดตึ้งตึ้ง โอเค มาดูอันแรกเลย อันไหนนะ อันไหนก่อนดีนะ อันนี้ จะบอกว่า เอส เอ ของทุกๆที่อ่ะ ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ Louis Vuitton และ Prada คือ เอส เอ น่ารักมากทั้งคู่ วันนี้ไปทั้งสองช็อป ไปสามช็อป Gucci หลุยแล้วก็ Prada แต่ Prada วันนี้เราแค่ไปทำธุรกรรมบางอย่างแค่นั้นเอง แต่คือการต้อนรับคือเจ้าหน้าที่คือดีมาก คือเพื่อนอ่ะเอากระเป๋าที่มีอยู่อ่ะไป ไปเจาะสายเพิ่ม เพราะว่าสายมันค่อนข้างยาวสายสะพายอะไรเงี้ย ก็ทำให้มันสั้นสั้นลง ก็เขาก็ ดูแลเราตั้งแต่เราเข้าไป เขาก็ถามเออเธออยากได้ระดับไหน เขาก็วัดความยาวระดับอะไรให้ เสร็จปุ๊บก็เอากระเป๋าเอาเอาสายแค่สายกระเป๋าไปไปตอกรูเพิ่มให้ ซึ่งเป็นบริการฟรีนะ ไม่คิดเงินไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ว่าถ้าเกิดอ่าพอเอาสายขยับสายขึ้นไปแล้วแล้วสายมันสายมันยาวเกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะตัดออกอ่ะมีค่าใช้จ่ายขึ้นมา ห้าสิบ เหรียญ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเดินดูของของเขา เขาก็มา present เราก็บอกว่าเรายังไม่เคยมีกระเป๋า Prada เลย แต่ของเราเนี่ยไปเห็นของในนั้นก็คือคือสวยมาก คอลเลคชันใหม่คือดี พนักงานก็ เอาเอามาเอาออกมาให้เราดูมาให้เราจับ แล้วก็เขาบอก just treat yourself แล้วก็ลองดูสิใครจะรู้ว่าอ่าเธอจะเริ่มมาลองใช้ Prada ดูอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออดีอ่ะเขาคุยดีเป็นกันเองแบบไม่ได้มีลักษณะที่รำคาญหรือ annoy อะไรเราเลย อ่ะแล้วก็ต่อมาแล้วก็ มาเข้าที่ช็อปหลุย พนักงาน เอส เอ ของ Louis Vuitton บอกบริการดีน่ารักมาก คือเราเป็นแค่แบบว่าจะเข้าไปไปชมไปอะไรเราไม่ได้คิดว่าจะซื้อของเลย แต่ว่าบังเอิญบังเอิญเราก็ไปถามเรื่องอ่าของที่เราอยากได้ว่ามีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราจะเข้าไปถามอะไรนะ
Pochette Métis
Pochette Métis ก็คือตัวอ่า carry bag ของผู้หญิงเนาะ แต่ว่าเราก็แค่จะไปดูเฉยๆเราไม่ได้กะจะซื้อไม่ได้กะจะเสียเงินกับที่ Louis Vuitton เลยวันเนี้ย แต่บังเอิญบังเอิญเราก็ลองถามดูว่าเออเนี่ยเรามีกุญแจรถอยู่ เราอยากจะเก็บกุญแจรถของเราแต่เป็นกุญแจรีโมทเนี่ยมันจะค่อนข้างอันใหญ่ เขาก็เลยเออขอดูไอ้ key case holder ของเขา key case holder ของเขา แต่ว่า key case holder ของเขาเนี่ยที่มันมา มันค่อนข้าง flat และแบน แล้วก็มีเป็นรูกุญแจใส่ให้ได้หกดอก อ่ะ เรามาดู เอ๊ะ มันไม่ได้ เพราะว่ากุญแจรถเรามันค่อนข้างจะใหญ่ เสร็จปุ๊บก็เลย เออ เขาก็หายไปแป๊บนึง แล้วก็กลับมาใหม่พร้อมกับของชิ้นนี้ นี่ ก็คือแบบอ่ะเธอลองใส่อันนี้ดูสิ แล้วก็แบบ เออ มันคือ อ่ะ เรามาดูก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยพูดกันต่อเนาะ เดี๋ยวจะเสียเวลา อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของ แพ็กเกจของเขานะ Louis Vuitton ก็จะเป็นโบสีน้ำเงิน โบเล็กอย่างนี้ แล้วก็กล่องเล็ก ๆ อย่างนี้ น่ารักน่ารักแบบนี้ ก็ยังเป็นดีไซน์นี้ตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะ สองสาม ปีที่แล้ว หรือ สี่ห้า ปีที่แล้วจำไม่ได้ละ เพิ่งเปลี่ยนจากถุงสีน้ำตาลลายทองแล้วมาดูข้างในกันเลย อ่า สิ่งที่เราได้ก็คือ อ่ะ ข้างในก็จะมี dust bag มาอีกหนึ่งใบแบบนี้เนาะ เป็นทุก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 รุ่นตอนนี้ก็จะคุ้นเคยกันดี อ่า แล้วสิ่งที่เราได้มาก็คือตัวนี้ จำชื่อไม่ได้หรอก เดี๋ยวขอไปดูชื่อแล้วเดี๋ยวขึ้นขึ้นข้างล่างให้แล้วกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง อ่า rare item สุดๆ บอกเลยว่าของชิ้นนี้หายากมากตอนนี้ นี่ น่ารักไหม นี่ อ่า โอเค เราก็ได้มาในในในความบังเอิญที่แบบว่าเราเคยดูใน YouTube ช่อง YouTube แบรนด์เนมต่างๆ เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยมันไม่ได้มีในช็อปอยู่ตลอดเวลา มันก็หายากอยู่พอสมควรนะ แต่มันก็ไม่ได้ราคาสูง แต่มันไม่ค่อยมีของแล้ว อะไรอย่างนี้ เราก็ได้มันมา โดยที่เราก็ถามว่า เธอมีตลอดหรือเปล่าในช็อปอ่ะ เขาก็บอกว่า no ปกติก็คือจะเป็นบางครั้ง ซึ่งวันนี้มีแค่ลายนี้เป็น Demi-Air สีน้ำตาล ก็โอเค เราก็เลยแบบคว้าแบบ แบบ เฮ้ย ต้องเก็บแล้วปะ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้มาง่ายๆเนาะ แล้วก็เออ มันก็ตอบโจทย์เรา เพราะว่ารีโมทของเรามันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถใส่เหรียญใส่อะไรได้ไปอีก หรือใส่ business card หรือว่าใส่พวก เอ ที เอ็ม อะไรก็ได้ แต่คือความงกของเราคือเห็นครั้งแรกก็แบบ เฮ้ย ต้องเอาแล้วปะ เพราะว่ามัน อันเนี้ย มันน่ารักอะ่ะ มีเป็น keyring อย่างนี้ด้วย เห็นปะเออ นะ โอเค ก็จบไปกับชิ้นนี้เนาะ โอเค ต่อมาชิ้นสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเราให้เจ้าของเขามาแกะเอาเองดีกว่า
แกะแกะเลยไม่แกะ
จริงเหรอ ให้อนุญาตให้แกะจริงเหรอ
แกะเลย
โอเค อ่ะ นี่ มาดูชิ้นต่อไป นี่ โอ้ขนาดเท่ากันเลยนะ ฝาแฝดฝาแฝด ก็คือ อ่ะ ก็คือตอนแรกที่เราไปถามเรื่อง key case เราคุยกันมาแล้วประมาณ สามสี่ เดือนแล้วเนาะ ที่ว่าเราอยากได้ อ่า พวก key case สำหรับใส่พวงกุญแจสำหรับ Louis Vuitton แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะไปซื้อสักทีเขาก็ไม่ได้แบบจำเป็นอะไรมากมาย แต่ก็คือแบบก็แค่อยากได้ แล้วก็ดูกันมาเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บพอมาวันนี้ พอได้โอกาสได้เดินเข้าไป Louis Vuitton เขาก็เหมือนรู้ใจ เขาก็เอามาให้ดูสักสามอัน ก็คือมีให้เลือกสามแบบ เราก็ดูแล้ว เออ แบบนี้คือเป็นสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ อ่ะ ไหนๆก็ให้มาแล้ว ขออนุญาตเอมี่แกะนะ โอเค เดี๋ยวเราผูกโบให้ใหม่ก็ได้เนาะ ถ้าเอมี่ อ่ะ ก็คือจากเซลล์คนเดียวกัน ก็คือจากน้องแทมมี่ของเรานั่นเอง ก็ได้มาอีกหนึ่งชิ้น ก็เป็นตัวนี้ อ่ะ เปิดออกมาก็คือเหมือนเดิมนะ นี่ อ่า Louis Vuitton dust bag และแล้วก็เปิดออกมาได้เป็นตัวนี้ ทาดา นี่น่ารักไหม ก็จะเป็น อ่า key holder นะ ของ Louis Vuitton รุ่น Monogram Classic เลยตัวนี้ อมตะนิรันดร์กาล อ่า เรามาดูข้างในกันเลย ก็จะเป็น อ่า เป็น อ่า ตัว monogram สีน้ำตาล อ่า Gold Hardware นะ เป็นกระดุมตรงนี้ เป็น Gold Hardware อ่า แล้วก็ดูข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ทาดา เห็นไหม แล้วสังเกตหรือเปล่าว่ามีอะไรพิเศษ อ่า เจ้าของเขาชื่ออะไรนะ เจ้าของชื่อเอมี่ใช่ไหม และเราก็ได้ทำการอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
Engrave.
engrave อ่า ตัวหนังสือเป็นชื่อ เอมนะ A I M ตัวกล้องมันอาจจะกลับด้านกันนะ แต่มันจะเขียนว่า A I M ก็คือ เอมี่ นั่นเอง สวยไหม ดีมากเลย แล้วที่พิเศษกว่านั้นก็คือการที่ไป engrave เนี่ย ปกติแล้วเราจะต้องทิ้งของไว้ประมาณ สองถึงสาม วันเนาะ ที่เราจะได้อันนี้มา แต่ว่าวันนี้น้องแทมมี่ของเราบอกว่าทำให้ได้เลย แล้วก็อยู่รอได้เลย คือเขาก็เอาไปทำณเวลานั้นเลือกฟอนต์ตัวหนังสือเลือกอะไรเสร็จปุ๊บ
ฮีทเครื่องฮีทเครื่องรอ
heat เครื่อง warm เครื่องรอทุกอย่างคือเหมือนรอเรามาเลยอะวันนี้ก็คือแทมมี่ทำให้ได้หมด เราก็เข้าใจเนาะเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดอ่ะเขาก็แบบไม่ค่อยจะมีลูกค้าละ แน่นอนเลยลูกค้าที่มาจากต่างชาติเช่นคนเอเชียคนจีนเป็นต้น คือมาที่เนี้ยหายไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลย ทุกวันนี้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่ก็คือพนักเอพวกลูกค้าที่เป็น local ที่อยู่ออสเตรเลียที่อยู่เมลเบิร์นอยู่แล้วด้วย เพราะว่ามาจากซิดนีย์ก็ไม่ได้มา เพราะว่าตอนนี้ border ของเมลเบิร์นคือปิดหมด ทุกอย่างเข้ามาไม่ได้ ขายได้แต่เฉพาะ local เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะ service เราได้ดีถึงดีมากที่สุดตอนนี้บอกเลย เพราะว่าเนี่ยอย่างการทำเป็น engrave ของตัวหนังสือตัวเนี้ย ไม่ใช่ว่าอยู่อยู่แล้วก็จะได้มาเลยนะ ก็คือทิ้งไว้แล้วต้องกลับมาหรือยังไงก็ตามก็ต้องแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมอันเนี้ยรอรับได้เลย แล้วเราก็ไม่รีบด้วยเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของเราทั้งสองคนเราเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าเราจะไปทำอะไรต่อ และก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะซื้อที่นี่ <laughs> แต่ก็คือแบบเออเป็นจังหวะที่ดีเนาะที่เราได้มาสิ่งนี้ ก็เป็นอะไรที่แบบเออโอเคอะเป็นของเล็กๆน้อยๆไม่ได้อะไรมาก แต่ก็คือมันก็ใช้กับชีวิตประจำวันเราได้ เพราะ Louis Vuitton ตัว canvas ตัวนี้ยังไงใช้ยังไงก็ทน ห้า ปี สิบ ปียังไงมันก็ยังอยู่ในสภาพเดิมบอกเลย อาจจะมียานงยาแนวเสียไปได้ แต่เขาบอกว่ารับประกันตลอดชีวิตของ เอ้ย ตลอดเขาเรียกว่าอะไรนะ lifetime ของ product ชิ้นนั้นๆ ก็คือถ้าจะเป็นไอตัวกระดุมใช้ไปสัก ห้า ปี กระดุมหม่น กระดุมขาด กระดุมหลุด เขาเปลี่ยนให้ได้ ยาแนวตรงนี้ขาดถลอกอะไรเขาเก็บให้ได้ แต่คือตอนนี้เขาแค่ว่าต้องรอให้กับ อ่า border ของ อ่า ออสเตรเลียกลับมาเป็นปกติก่อน ก็คือต้องรอให้โควิดหายก่อนนั่นเอง เพราะว่าเขาจะต้องส่งไปเคลมที่สิงคโปร์ และสิงคโปร์จะมีช่างทำให้ แล้วก็ส่งกลับมา ซึ่งตอนเนี้ยอย่างน้อยใช้เวลา สิบ อาทิตย์ในการรอ หรือนานกว่านั้น at least ten weeks to การ fix up ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีของใช้ที่ใช้กระเป๋าตังค์หลุยหรือว่าอะไร ถ้าเกิดจะ fix อะ fix ได้ แต่ต้องรอมากกว่า สิบ อาทิตย์ถึงจะทำได้ เพราะว่าเนื่องจากการขนส่งการคมนาคมไปรษณีย์ทุกอย่างมันจะ delay ไปหมดทุกอย่างเลยเนาะโอเคนะ วันนี้ก็ถือว่าทุกคนอาจจะมีความสุขกับการชมการ review อันนี้เนาะ แต่ก็คืออย่ามี เออก็คงหวังว่าจะไม่มีดราม่าอะไรกันเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราชอบในผลิตภัณฑ์ของสิ่งเหล่านี้ ก็คือถ้าเกิดมีกำลังก็คือซื้อได้ ถ้าไม่มีกำลังก็เลือกใช้ product อื่นๆ ก็แล้วแต่ความชอบของเราเนาะ แต่ก็อันนี้ก็คือถือว่าเป็นสิ่งแบบน่ารักน่ารักที่เราสามารถที่จะ afford กับกำลังซื้อของเรา ก็นานๆทีเนาะ นานๆทีไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวสองเดือนที่แล้วก็เพิ่งซื้อกระเป๋าอีกหนึ่งใบมา แต่ก็คือมันก็เป็นแบบการใช้งานที่ยาวนานคงทนเนาะ ก็หวังว่าคลิปเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเนาะ ถ้าเกิดมีอ่า Product ใหม่ๆมาก็อาจจะได้มา review กันอีก วันนี้ก็จบแค่นี้ ขออนุญาตไปก่อนนะ ไปเชยชมกับสิ่งที่เราได้มาในวันนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย